ให้เกียรติมาออกรายการ News and Talk นะฮะที่ช่องอารมณ์ดีนะครับอยากเห็นสังคมไทยอารมณ์ดี
ครับ ครับ
และก็รักใคร่กลมเกลียวกันอย่างไรบ้างครับ
ผมอยากเห็นครับหนึ่งพูดจากันเจอหน้ากันยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเปิดทุกวันนี้ไอ้นี่พอมาปุ๊บกลุ่มคือแบ่งกันเป็นกลุ่มนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเลิกให้เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะครับไม่มีกลุ่มไม่มีแดงไม่มีเหลืองให้กลับมารักกันเหมือนเดิม
กลุ่มชัดเจนนะ อืม ครับ
นะครับเรื่องทั้งหมดทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก็ให้มันลืมไปนะครับแล้วเราก็มาพัฒนาใหม่ปรับปรุงใหม่ถ้าเราปรับปรุงตัวนี้ได้นะครับก็จะกลับมาพัฒนาประเทศเหมือนกับที่สมัยก่อนของพลเอกชาติพลตรีชาติชายครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
เปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทุกวันนี้วลีคำนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
ครับ
ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่างทุกคนที่มีความคิดที่อคตินะครับกลับมาลดลงแล้วมาคิดการแก้ไขพัฒนาประเทศดีกว่านะครับตอนนี้ประเทศเรากำลังเดิน
ให้ลดลง ครับ ครับ ครับ
เข้าไปสู่อาเซียนทุกอย่างผ่านไปหมดแล้วครับอย่าอย่าเลิกเลิกทะเลาะกันนะครับ
ครับ จับสสไปบวชหมดเลยดีไหมฮะจะดีขึ้นไหมฮะ
ก็ โอ้ก็
คงไม่ดีอะคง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 
ไม่ดี
มันก็ต้องมีตัว
ต้อง ต้องไป
สัก
ใหม่
สักเทอมหนึ่ง
ทางโลกกับทางธรรมคง
เออ
ครับ
คงจะเป็นคนละเรื่อง
คืองานนี้มันก็อยู่ที่ว่ามันเป็นความคิดใช่ไหมครับเพราะเราได้รับการปลูกฝังมาใช่ไหม
นะฮะ อ่า อ่า ครับ
คือว่าทุกคนก็อยากจะเป็นผู้นำ
นะฮะ
นี่การเป็นผู้นำถ้าเป็นผู้นำที่ดีมันก็โอเคนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยคือมาเอารัดเอาเปรียบใช่ไหมครับประชาสังคมนึงเป็นคิดคิดไว้ก่อนละอย่างกรณีอย่างเคสพวกเนี้ยโกงบ้านโกงเมืองใช่ไหมทั้งที่การที่คิดจะคิดว่าเขาไม่คิดว่าเขาพัฒนายังไง
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่มาคอยกีดกันนะครับเหมือนอย่างโครงการของคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
อ่าฮะ ครับ
รถไฟความเร็วสูงเนี่ยผมว่าดีมากนะครับแต่บางกลุ่มก็กลับว่าเอามาบรรทุกผัก
ครับ อืม
เอาอย่างนี้ผมผมคิดอย่างนี้นะ
ครับ
<laughs> เออ
ครับ
นะฮะ
จุดร่วมควรจะมี
ครับ
แต่จุดต่างก็ต้องแชร์พื้นที่กัน
ครับ
ถูกครับ
ถึงจะถึงจะอารมณ์ดี
ใช่
อ่า
คือคือถ้าคือผม ผมก็ไม่ค่อยอยากจะคือคืออย่างที่คุณหม่อมสองสิงห์ที่หม่อมพูดไปอ่ะ
อ่าฮะ
เรื่อง